Kincha สื่อถึงต้นกำเนิดของชาแท้จากญี่ปุ่น ชื่อแบรนด์ผสมผสานคำว่า คิน แปลว่า ทองคำ หมายถึงคุณภาพและความรุ่งเรือง และชา ชาในภาษาญี่ปุ่น เพื่อสะท้อนถึงชาคุณภาพระดับพรีเมียม ใบชาที่ปรากฏในโลโก้ สื่อถึงความสดใหม่ธรรมชาติ และคุณภาพที่เป็นออร์แกนิก ฟอนต์แบบมนโค้งที่ดูเป็นมิตรทันสมัย และสะอาดตา สโลแกน Origin of Japanese Tea ตอกย้ำถึงความแท้จริงและรากเหง้าของชา สีเขียวเข้ม สื่อถึงประเพณี ความสงบ และความลุ่มลึกของวัฒนธรรม ชาสีเขียวสด แสดงถึงธรรมชาติ สุขภาพ และความสดชื่นของชา สีขาว สะท้อนความบริสุทธิ์เรียบง่าย และความเป็นมินิมอลแบบญี่ปุ่น สไตล์ภาพรวม การออกแบบที่เรียบง่ายและมินิมอล ได้แรงบันดาลใจจากปรัชญาเซนญี่ปุ่น เน้นเส้นสายที่สะอาดตาและสมดุล สนใจออกแบบแบรนด์ CI กับเรา BKG Digital ยินดีให้คำปรึกษาฟรี ทักเลย